ครับหนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเรียกมาให้มาถ่ายภาพนะครับ ก็เลยจะถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้กล้อง ที่มีระบบกันสั่นนะครับก็เลย <laughs> สั่นไปตาม ผู้ที่เดินนะครับพอดี พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเรียกคณะสงฆ์มาให้ยกนะครับ ไม้แบบนะครับซึ่ง ใช้เทปูนไว้ตั้งแต่ เมื่อเช้าและเมื่อวานนี้นะครับนี่นะครับครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันยกออกนะครับ หลังจากเทปูนไว้เมื่อวานนี้แล้วก็ เมื่อเช้านี้นะครับ สงสัยมันจะแข็งแล้วนะครับก็เลยให้คณะช่างมายกนะครับช่วยกัน ยกทั้งงัดทั้งยกออกนะครับเดินมาถึงน้ำปานะเลยนะครับพอดีพอดีเหมาะเจาะดีมากเลยนะครับ หลวงพี่แมวนะครับเมตตาถวายให้นะครับ เดินมาทีหลังแต่ว่าขอฉันก่อนเด้อนะครับ พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์อภิมุตโตนะครับ ไม่รู้ไปได้ลายมาจากไหนนะครับ กำลังทำเสาเฉลียงนะครับ เป็นเสาหินนะครับแต่ว่าใช้ปูนทำนะครับโอ้อาจารย์วิธีการอาจารย์นั่นสิบหลุดออกไปจากคลิปบ่ครับนี่ <laughs> ถ้าผู้อื่นสิไปเลียนแบบว่า ทั่วไปเนาะให้เป็นวิทยาทานเด้อนะครับ กำลังทำซุ้มประตูนะครับของวัดบ้านกระบอกนี่หน้าที่แจกน้ำปานะนะครับภิกษุอุปถากพระเดชพระคุณหลวงตาวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นดำนะครับ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นดำนะครับดูข้างบนก็ใส่แว่นดำนะครับพระอาจารย์ณรงค์ชัยทิตธรรมโมนะครับ โอ้ สงสัยจะผิดหวังแล้วนะครับไม่มีแดดนะครับ <laughs> มาทุกวันแดดแรงเหลือเกินวันนี้ไม่มีแดดนะครับสงสัยจะผิดหวังแล้วนะครับ <laughs> เด้อวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ โน่นนะครับแสงพระอาทิตย์กำลังจะอุทัยนะครับ เอากำลังอัสดงนะครับโอ้ย พระอาทิตย์กำลังจะอัสดงลงสู่ขอบฟ้านะครับครูบาอาจารย์ก็กำลังเก็บ ไม้แบบนะครับกลัวว่าจะโดนน้ำนะครับ นี่ครับพระเดชพระคุณหลวงตาเนี่ยนะติดต่องานอยู่นะครับนี่ แกะออกมาแล้วนะครับ กำแพงนะครับตรงที่จะกันดินไม่ให้มันทรุดนะครับ เป็นขอบนะครับเทขอบ อ่าอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับหลังจากช่วยกัน เทปูนไว้นะครับ ยังไม่ได้ฉันเด้อน้ำปะนะนะครับถือมาเฉยๆนะครับ ถ่ายก่อนเนาะ นี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่ามาถ่ายหน่อยนะครับ ช่วง เย็นๆนี้นะครับครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันยกออกนะครับหลังจากเทปูนมา ตั้งแต่ตอนเมื่อวานนี้นะครับจนถึงวันนี้นะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ อาจารย์ท่านคงจะไม่ชอบใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีแดดนะครับทำงานไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับต้องรอให้มีแดดจ้าๆนะครับ จะละลายอยู่แล้วเนาะ แดดจ้ามา สองสามวันแล้วนะครับเพิ่งมีตอนนี้แหละที่แดด พระอาทิตย์กำลังอัสดงนะครับนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ดูแลความเรียบร้อยนะครับงานทุกอย่างนะครับทุกขั้นตอนนะครับ จะสร้างอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านโกโบนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งเคยมานะครับประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับเผยแผ่ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดบ้านเกาะบัวแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ขาวนู่นนะครับ เด้อถ้ามองดูป้ายนะครับ ป้ายด้านนี้นะครับ จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่มั่นอยู่ตรงกลางนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์หลวงปู่ขาวอนาลโยนี่เป็นคนพื้นที่นี้นะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เคยมาจำพรรษาที่ตรงนี้นะครับหลังจากไป ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นนะครับลองลงมาหน่อยก็เป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับเป็นสมเด็จที่มีอายุการพรรษายาวที่สุดนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ แล้วก็พระธรรมทิติยานนะครับเป็นคนถิ่นฐานบ้านนี้เหมือนกันนะครับ เลยมาหน่อยก็จะเป็นหลวงปู่เสานะครับ กันตะสีโลนะครับหลวงปู่ฟั่นแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ เด้อนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยอยากจะสร้างอนุสรณ์สถานนะครับ ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเกาบอเพื่อจะเป็นการ เชิดชูพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับและเป็นอนุสรณ์สถานให้ระลึกนึกถึงว่ามีใครบ้างนะครับซึ่งเคยมาเผยแผ่ธรรมะไว้ถิ่นตรงนี้นะครับญาติโยม ชาวบ้านแสนสุขนี้นะครับท่านเคย บอกให้พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งแต่สมัยมาเริ่มยกวัดล้างขึ้นเป็นวัดมีภิกษุนะครับว่าสมัยก่อนนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับนำพาครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ฟั่นนะครับ สายกรรมฐานมาเผยแผ่อยู่แถวนี้นะครับ บาทเก่าหรือว่าที่ตากจีวรนะครับที่ตั้งกุฏิต่างๆยังเหลืออยู่นะครับ โยมที่อายุมากๆนะครับ เราให้ได้ยินได้ฟังแต่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เสียชีวิตไปแล้วนะครับโยมที่เล่าให้ฟังนะครับ เลยเป็นถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยมาอยู่นะครับ จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงตาเนี่ยนะครับไปประพฤติปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากร ก็เลยนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับมายกวัดล้างขึ้นเป็นวัดมีภิกษุนะครับตอนแรกก็อยู่ด้วยกันไม่มากนะครับแต่พออยู่ไปอยู่มาจากสิบก็เป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบจนเป็นร้อยนะครับ แม่ขาวแม่ชี ก็เกือบห้าสิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับทั้งครูบาอาจารย์ด้วยกันนี่ จำพรรษานะครับเฉพาะพระนี่ร้อยเก้ารูปนะครับพรรษาที่ผ่านมาปีที่มากที่สุดนี่ถึงร้อย อ่ายี่สิบเจ็ดรูปนะครับ มากที่สุดนะครับ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตากำลังปรับพื้นที่นะครับ เด้อนะครับ ใช้คาดปรับพื้นที่อยู่นะครับ
เอาอัน นี่นี่นี่มาเอานี่ใส่นี่เก็บให้มันเบิดนี่ล่ะ ทั้งขวดทั้งเนี่ย เก็บให้มัน
วันนี้ไม่ได้เอากล้องใหญ่มานะครับกลัวว่าฝนจะตกนะครับ กลัวว่ามันจะไม่มี ที่กันน้ำนะครับก็เลย ใช้ตั้งแต่โทรศัพท์เล็กนะครับ เผื่อว่า <laughs> ราคาไม่แพงนะครับโดนน้ำโดนอะไรไป จะได้ไม่ต้องตกใจเสียดายในภายหลังนะครับ เด้อนะเห็นฟ้าครึ้มๆนะครับฟ้าร้องฟ้าครึ้มแต่คงจะไม่ตกแล้วนะครับมองดูนะครับ